ศรีสะเกษที่เคารพ ดิฉันนางจินดาจิตวราวงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงานในนามของผู้ดำเนินการฝึกอบรม และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านตามโครงการพัฒนาบุคลากร รองรับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ขอขอบพระคุณท่านชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุลผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน เปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรรองรับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในวันนี้ สืบเนื่องจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้มีนโยบาย ให้
ค่ะ
มาดูครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อโมค่ะ ชื่อจริงชื่อสุนิ
ชื่อน้องโมนะครับ ตอนนี้คือเราอาจารย์จะสัมภาษณ์ก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงครับ ตั้งแต่อบรมวันแรกมา มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เราขับรถเป็นไหม รถ Forklift เป็นไหม
ไม่ ไม่
ไม่เป็นเลย มีทักษะมาก่อนไหม
อืมรู้แค่วิธีที่อบรมมาวิธี
รู้แค่ในทฤษฎีอยู่นะ
การ ใช้ ใช่ค่ะ
สุดยอด แต่วันนี้ทำได้ดีมากเลยนะ เมื่อเช้าเนี่ยขับแค่ กี่รอบเมื่อเช้า
สองรอบ
สองรอบเองอ่ะโอ้โห นะเมื่อเช้าเป็นไงมีชนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ <laughs> จริงไหม
ไม่มีชนค่ะ
ไม่มีชน
แต่เลี้ยวผิดนิดหน่อย
มีผิดนะ
ค่ะ
นี่ขนาดคนไม่มีทักษะมาก่อนนะ ยังขับได้ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ขับไม่เป็นนะ มาดู น้องโมใช่ไหม
ค่ะ
มาดูน้องโมนะครับแต่น้องโมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้สู้สู้ๆนะ <laughs> โอเค เออบิดใช่ไหม
โทบิ
โทบิกโทบิก
เอ๊ะมันต้องอยู่ไงนะตอนแรกอะ
โทบิกเป็นคนประเทศไหนอะ
ไนจีเรีย
ไนจีเรีย
แกล้งหนู
โอ้ มาอยู่ไทยโดนยัง
นานเนาะอ๋อใช่ใช่
ลองฟัง
นาน
สิบประมาณ12
12 ปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่
31
31 31 12 ปีโอ้ตั้งแต่เด็กๆอะ
โอ้ไม่ใช่
ตั้งแต่เป็น baby boy
เออ baby boy
ไม่ผ่านนี่อ่ะ
กำลังสอบ
ไม่เจออะ
ยัง ไม่ใช่ว่ายังไม่
อืม อันนี้มันเป็ดหรือยังเนี่ย <laughs> สับใหม่ เป็ด เอาเป็ดแล้วเป็ดแล้ว โอ้สุดยอด
ไม่ดำไม่คล้ำ น้ำมัน
น้ำมันเกียร์ต้องเปิดกระโปรงตัวนี้ขึ้น
โอ้ย
น้ำมันเกียร์นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วเช็ดไหม จุ่มไปไหมครับ
เป็นจังได
เยอะไหม
เห็น อยู่ประมาณตัว L
ตัว L ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อยู่ระหว่าง L กับ F นะ
ค่ะ ปกติ
ปกติครับ น้ำมันเครื่องตัวนั้นไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องมันจะมีแกนดึงอยู่แกนดึงไม่ใช่ตัวนี้ อยู่ด้านล่าง น้ำมันเครื่องนะ เช็ดก่อนนะครับแล้วก็จุ่มไปใหม่ เป็นยังไง เมื่อวานเราเพิ่งเปลี่ยนไปนะ
เฮ้ยบ่ ไม่มี คน
มองเห็นไหม
เอาไปถามค้าเกมเลย ถ่ายช้างที่โอเอ็น ใส่อยู่ใส่ เออ บ่เห็น
ยังไงยังไง ถ้าไงมันจะไหลเต็ม
หนึ่งขีดครับ
หนึ่งขีดตอนนี้คือเราใช้ รถเมื่อสักพักหนึ่ง มันก็เลยขึ้นมาที่เสื้อสูบแล้วมันเช็คได้ตาม จริงไม่ได้ ต้องรอสักพักหนึ่งค่อยมาเช็คอีกทีนะ ให้น้ำมันไหลลงไปที่ กระบะรองน้ำมันของมันก่อน เช็คตัวอื่นต่อไปก่อน
ข้อที่9น้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ระดับ L
เช็ดผ้าครับ จุ่มลงไปใหม่น้ำมันไฮดรอลิกนะ
น้ำมันไฮดรอลิก
อยู่ในระดับ L 30 M 40ถึง50
ประมาณ50
ประมาณ50นะโอเคผ่าน
โอเคปกติ ข้อที่10น้ำมันเกียร์
ดูซะก่อนครับขับอย่างเดียวครับฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับ
รอยฉีกขาดชำรุดถ้ามีฝุ่นเกาะมากต้องเป่าทำความสะอาดทันที
เป่าเมื่อวานแล้วครับ
เป่าเมื่อวานนะ
กรองอากาศตรงไหน
อีกข้างล่างข้างล่าง
ปกติ15ภายในห้องเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันรั่วตามจุดต่างๆและจุดอัดจระบีต้องไม่มีจระบีตกค้างและมีหัวอัดครบ ใส่ละมุงเลยล่ะ
นี่นี่นี่ มีน้ำมันวะล่ะน้ำมันเยอะวะ
มีไหม ภายในห้องเครื่องนะ ติ๊กไว้ว่า
ไม่
ปกติ
ปกติ
ตามความเป็นจริงเรานะ
มันมีคราบน้ำมันไหม
ก็ ไม่ปกตินะ
เยอะแต่ก็ใช้ได้อยู่แต่มันใส่ได้
ไม่ปกติมีคราบน้ำมัน
ครับผม
เราต้องคลายตัวบนตรงโน้นก่อน เนี่ยนะที่ในมือซ้ายในมือซ้ายเอาออกก่อน ต้องเอาตัวตัวนั้นแหละ คลายออกให้หมดก่อน นั่นแหละ
รั่ว
เราดูตัวนี้หม้อพักน้ำนะจะอยู่นี่เปิดดูครับ การตรวจเช็คระดับน้ำนะ ของหม้อพักน้ำ
อาจารย์พิมพ์ผิด
จะ
น้ำหม้อหนูก็งงๆเป็นบอ
น้ำหม้อพักน้ำอ่ะถูกแล้ว
บอ
ถูกแล้ว
น้ำในหม้อพักน้ำ
เป็นน้ำยาน่าจะดีที่สุดนะครับอย่าเอาน้ำเปล่านะ โอเค ดูการเทสโซ่นะครับ กดลงไปพร้อมกันนะ ตัวนี้งาไม่แนบพื้น งาไม่แนบพื้นนะโอเค เป็นไงบ้าง
ปกติ
ปกติไหมปกตินะ ลงพร้อมกันนะ
ค่ะ
โอเค
ข้อที่6
ขึ้นลงได้คล่องตัวนะ ก้มหงาย หงายขึ้นมา หงายสุดเลย ได้คล่องตัวนะ โอเค ไปงานจิกเลย ปิดสวิตช์ โอเค ได้จัดคนไปด้วย
มีสาวๆเนาะได้ตามหากันเนาะ
เอ้ยนี่เป็นใครวะ
<laughs> มีหมายเรียกไหมเนี่ย
ผมมีคดีอยู่ด้วยนี่
คดีอะไร
ห่างเนาะ
ลืมภาคผู้เยาว์ใช่ไหม
ลืมมาก เรียบร้อยครับ
โอเค เยี่ยมครับผม เอามาเลยมาเลย
อย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ล้อตรงมาล้อตรงล้อหลังตรงด้วยนะ
หมุนล้อหน่อยหมุนล้อหน่อยหมุนล้อหน่อย ล้อหลังหน่อย
ล้อหลังขึ้นยัง โอเคพอ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องของตัวรถ forklift นะครับผม ไป
ตะวันอย่าไปขึ้นนะเพื่อน
อาจารย์
จะให้ขับคนแรกเลย
บ้า เปิดฝาน้ำมันเครื่องออก
เนี่ย
<laughs> มืออย่าสั่น เดี๋ยวจะพาไปถอนดอก
ไม่ถ่ายบ่ เต็มเลยบ่
อย่าเพิ่งแกะเขาแกะไว้ก่อน
เราเพิ่งบอกเติมเนาะ
โอเค
ส่วนนอนรถบนไหลขับเนี่ยเนาะ
ลงไปมีประแจยัง
ไม่มีครับ
โอ้ย
โอ้ย
9 7 11
ตัวอะไร
เข้านะ เกี่ยวขาเด้อ
พี่ทำไมอันนี้เรามันเตี้ยมันไม่มีสูงกว่านี้บอกมึง
อย่าอาปากดิ
ถ่ายออกมานิดเดียวแล้วค่อย เข็นรถเข็นเข้าไป
เอาให้เจ๋งๆเหมือนช่างเคเพชรบุรีหน่อย ทำอะไรก็แจ๊ะ
อืม
เข้าพัดออกน่ะ
ขันไหนก็ไม่รู้แล้ว
เกี่ยวหวานก็ใหญ่กว่าจะกลายเป็น ได้ไหม ออกแล้วออกแล้ว
รถเข็นเป็นรอง
แต่ก็ยังเฮีย
แต่มา400-500แล้วตอนนี้
อะไรเตี่ย
พี่มายช่วยยกให้หน่อย
ไหน
ค่อยมามันกระเซ็นใส่เราแท้เลยอย่าปล่อยเด้อ เราอยู่กันสองคนได้นี่
ยกฐานห้องเลย
ถ้าปล่อยเนี่ยกระเซ็นคู่เลย
ระวังมันร้อนนะ
เอาเนี่ย
โอ้โห น้ำหรืออะไรวะเนี่ย
เตรียมมา
คุณยกเครื่องไปเดือนกล้วยนี่เอง คุณบ้างเครื่องไป
หอนไว้อยู่ตรงหลัง
ผมไม่ได้เอา
ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการถอดกรองนะครับ ใส่กรองเครื่องน้ำมันเครื่อง ถุงมือเราไปไหนหมด
อยู่นี่ครับผม
ถอดให้เพื่อนหน่อย
อ๋อหมด หมด
ต้นเข็นกา
เดี๋ยว
ตัวนั้นตาม
เอาเนี่ย
เปลี่ยนหัวก็แก๊ก
ให้เราดูหน่อย เดี๋ยวเพราะว่าเราไม่ได้
มันไม่มีเป็นหัวมันก็เก่ง
ไม่ได้ขับ
มี
มีเอ้า ไม่มีใครจำเลยที่
ไม่ได้คันขับเนี่ย
เดี๋ยวเดียวนะ
เพื่อดูแลคันไหนวะ เย่ เย่เพื่อดูแลเบอร์ไหน
ถอดขึ้นมาปุ๊บหงายปั๊บเลยนะหงายเลย โอเค
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรเลย ใช่มันต้องไม่คืนป่ะ
ต้องมุนกาไปทางนึง ฟัง
มันมีตัวล็อกนะ
รู้สึกว่ามันจะปีนเกลียวไหม
ตึงมือก็พอ
ตึงมือก็พอแน่นอยู่ครับ
ในเวลาเราหมุนเข้าไปตอนแรกอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ปีนนะ
ปกติ
โอเค
ได้แล้ว
อันนั้นหรอ
แล้ว
ดำเมี่ยมเลย
หัวมาเลย
เปลี่ยนเหรอ
เมื่อกี้เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างมาถอดให้มันออกไปหมดแล้วนะครับแล้วคราวนี้มาเปลี่ยนกรอง ก็อัดเข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้จะเติมน้ำมันนะครับ กี่ลิตร ถัง ตัวนี้6 ลิตรนะ โอเค
ไป ไป
เติมกี่ลิตรนะแก
หก
ทางข้างบ้าน ระยะมันได้กว่า ไม่ได้
คนหนึ่งเช็ดผ้าก่อน ตัวแกนมัน
ผ้าอยู่ฝั่ง
มาระดับดู ได้ไหม มันยังไหลไม่ลง เต็มที่ ไหนมาดูดิ
ไม่ถึง
เดี๋ยวรอพักหนึ่งให้มันไหลลงไปข้างล่างก่อน มาดูน้ำมันเบรกนะครับ เป็นยังไงบ้าง เต็มนะ
เต็มครับ
โอเคปิดเลย
12น้ำ
จระบีครับ คนหนึ่งกดแล้วกัน
เต็มหรือเปล่า เต็มแล้วเต็มแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วโอ้
มันอัดอยู่เรื่อย
น้ำกันแบตเตอรี่นะครับ
เต็มครับผม
เต็มนะ แสดงว่าพี่เขาเติมมาไว้ให้แล้ว โอเคน้ำกันปกติ
ปิดไม่มีขี้เกลือใช้น้ำร้อน ราดทำความสะอาดและทาจระบีบางๆ
มีคราบเกลือนะ เดี๋ยวต้องหาน้ำร้อนมาราดนะ ตัวขั้วแบตเตอรี่ให้เราติ๊กไว้ว่าไม่ปกตินะมีคราบเกลือหมายเหตุไว้ด้วยนะ ไฟอะไรบ้าง
ไฟเตือนอะไร
ไฟเตือนน้ำมันเครื่อง
แบต
น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
แล้วก็ ตัวไฟกระพริบรูปประแจนะห้ามซ่อมเองเป็นเด็ดขาดตัวนี้เรา
ค่ะ
on ขึ้นมาก่อนเสร็จเรียบร้อยสตาร์ทดูสตาร์ท ว่าไฟมันจะหายไหม
โอเคปกติครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ขาดอย่างเดียวคือหมอน <laughs> ตัวกรองนะครับก็จะใช้ของ Oil Filter BO 207นะครับเบอร์207เหมือนกันตัว